มีปัญหาหลักหลายๆคนที่ถามผมมานะครับว่า ไอ้เรื่องไก่คัดดีๆไก่เก่งๆสายดีๆ นะราคาดีๆ 30,000 50,000 นะซื้อมา คือมีครบหมดแล้วครับ มีปัญหาเดียวที่มันดูลำบากอยู่ นะครับเรื่องการ เปรียบไก่ นะฮะเรื่องการเอาไปเปรียบนะครับ มันลำบากอยู่ นะเปรียบที่ไรนี่เนี่ยเขาก็ได้สูงกว่าอยู่ดี เปรียบยังไงก็เสียเปรียบเขาต้องแบกตีอยู่ดี นะครับ ทำยังไงมันถึงจะ ได้เปรียบเขาบ้าง นะครับ มันมีอยู่ สองแบบนะครับ นะ สำหรับผมนะครับมันมีอยู่2แบบนะครับ ที่อยากจะมาบอก FC นะครับ นะ อันนี้เป็นความรู้ ส่วนตัวผมเองนะครับ <coughs> ถ้าสำหรับ ไก่พม่านะครับสำหรับไก่พม่ามันจะง่ายกว่า ที่เราจะเปรียบให้ต่ำกว่าเขา แน่นอนครับตอนไปเปรียบเนี่ยทุกคนอยากได้สูงอยากได้สูงหมดเลย อยากได้สูงหมดเลย นะถ้าได้เขาได้สูงเนี่ยเราได้ต่ำเนี่ยโอเคเขาเปรียบง่าย โอเคงั้นเราเอาทางไก่ เคยเห็นไก่พม่าที่มันห้อยคางตีกระเดือกไหมครับ ตีล่างครับรัดตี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 รัด เราอาจจะได้น้ำหนักมากกว่าเขาแต่เขาได้สูงกว่า เราแลกกับเขามาให้สูงไปเถอะนะครับ นะเราเอาพม่าที่มันชอบตีรัดล่างเนี่ย นะครับเอามานะ เอาประเภทตีรัดล่างเนี่ยมานะครับ มาสู้เขา เราก็เขาก็ได้สูงเราก็ได้ต่ำไม่เป็นไรเราได้ต่ำเราได้ทาง นะครับ นะในส่วนอื่นก็ดูเอาเนาะเรื่อง พวก เดือยพวกผิวพวกอะไรดูกันเอาดีๆนะครับอย่าให้เสียเปรียบเขามากแต่ที่แน่ๆถ้าเราได้ต่ำเขาได้สูงเนี่ย นะครับ เขาเอาแน่ๆนะครับ เขาก็เอาเราแน่ๆนะครับ มิ้นฝากถือนะมิ้น ถือไว้อย่างนี้ถือไว้อย่างนี้ เดี๋ยวลง TikTok มันบอกว่า โอเคนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ อย่างที่ผมบอก เราเอาเรื่องเราเตี้ยเราแต่ละห้อยคางตีนะครับเราตีล่างเก่งไง นะครับให้เขาสูงๆมาลอยหน้าลอยตามาเลย สนุกเลยถ้าไก่ ห้อยล่างตีเนี่ยส่วนมากมันจะเป็น นะครับ ไก่ห้อยล่างตีเนี่ยส่วนมากมันจะเป็นประเภท ตีเก่งตีรัดล่างเก่งนะครับ นะ นั่นคือเรื่องของที่เราจะสามารถเปรียบได้ง่ายแล้วก็ได้ทางตี นะเปรียบได้ง่ายแน่นะครับทุกคนอยากสูงอยากสูงอยากสูงไม่หมดเลย นะเราก็เปรียบให้มันตรงข้ามเอ๊ะเขาอยากสูงเขาอยากสูงกัน สมมติว่าให้เขาไปสูงไปเลยเราต่ำถ้าเราต่ำเราจะตีได้ง่ายไหม เราก็ต่ำแบบตีล่างเป็น นะหาไก่ตีล่างเป็นไปสู้เอา ก็จะเปรียบง่ายขึ้นแล้วก็ได้ทางตีได้ดีขึ้นนะครับ <coughs> สำหรับไก่พม่า นะครับ นะไม่ว่าจะเป็นพม่าตีเชิงหรือพม่าตีมาได้หมดเลยนะฮะ นะ เราเป็นตัวต่ำได้นะครับ <coughs> แต่ในส่วนของ เชิงนะครับ ในส่วนของเชิงเนี่ยเราจะ ไปเอาเปรียบเขาได้ตรงไหนยังไงบ้าง นะครับอ๋อนี่ไงด่าน กับรถนี่ มันมีด่านนี้มันไม่น่าจะติดด่านนี้หรอก <coughs> ในส่วนของเชิงนะครับ เราจะไปเอาเปรียบเขาได้ตรงไหนนะครับ เราต้องเอาสูงไว้ก่อนนี่ ใช่ไหม นะครับสำหรับไก่เชิงเราต้องได้สูงเขาบอกว่าเปรียบสูงจะได้ดี นะครับผมแน่นอนครับในส่วนของไก่เชิงเนี่ยการที่เราจะเอาเปรียบเขาเนี่ย เริ่มลำบากแล้วนะครับเพราะว่า เราจะไปบอกว่าให้เขา เจ้านี้เลยมั้ง หรือเอาหน้า
หน้า
ตอนนี้ก็หน้ามันจะมีเปล่า แต่หน้าดีกว่าเนาะดีกว่าเป็นคันหลังเนาะ
หน้าตกเลย
ดีกว่าหลังใช่ไหม
อืม
<laughs>
เอาเป็นขั้นสุดท้ายแล้วกัน
ไปสั่งรอ
โอ้ยไก่เซ็งหมดแล้ว กับเขา
ถ้วยอยู่ข้างหลังนะ
เออเอาถ้วยลง
สักครู่นะฮะสักครู่นะครับ ผมไม่อยากแบบขับรถ นะฮะ เดี๋ยวว่า TikTok ผมไม่ค่อยให้ลงเท่าไหร่ นะครับสำหรับ ปลาก๋อยนะครับ เราต้องสูงแล้วทีนี้ปัญหาละทีนี้ นะครับ เราต้องสูงเราถึงจะ ได้ทางได้เปรียบได้สูงถึงจะได้เปรียบ ไม่เป็นไรเราก็มองว่า นะครับ ถ้าเราได้สูงนะครับไม่เป็นไร นะครับถ้าเราได้สูงเราก็มองว่า เอางั้นเอานี้ ขึ้นกิโล นะครับผม ขึ้นกิโล นะครับ ขึ้นกิโล หน้างานไม่ขึ้นวันเปรียบไม่ขึ้นวันมัดจำ นะครับผม ขึ้นกิโล หน้างานเลยขึ้นกิโลวันตีเลยนะครับขึ้นกิโลวันตีที่หน้างานเลยนะครับ แน่นอนครับแน่นอน ไม่รู้ละเราจะได้ สูง ไหมหรือจะได้ต่ำไหมไม่รู้ละแต่เราก็เปรียบให้มันสูสีกันไว้ความสูงความต่ำนะครับผม นะอย่าให้เสียสูง แต่ก็อย่าให้ต่ำกว่าเขา แล้วก็ขึ้นกิโลหน้างาน เราก็เอาที่แบบเราเหมาะเราบินอยู่กี่กิโลบางทีเราบินอยู่3โลเราก็ชวนขึ้น3โลเลย นะครับ แล้วก็วิธีการที่ทำให้เขาน่ะ สำหรับไก่ที่สมมุตินะ อันนี้มันต้องลุ้นมากเลยนะครับอันนี้มันต้องลุ้นมากเลยสำหรับไก่เชิงมันเปรียบยากตรงนี้แหละที่มันมีปัญหาเรื่องเปรียบยากเนี่ย นะครับสมมุติว่า เขาอยู่ประมาณ3โล2นะครับ เราเนี่ยเขาบินอยู่3โล2หรือวันเปรียบวันนั้นเขา3โล2นะ อันนี้มันก็ไม่รู้ว่ามันกี่โลวันเปรียบเขาไม่ได้ชั่ง เอาเป็นว่าให้มันสูงพอๆกัน เราก็ชวนเอาตามที่น้ำหนักเราถนัด นะครับเราดูแล้วพอกันแล้วเว้ย นะครับผม แล้วเราดูเขาโอ้โหเขาก็จะมาลักษณะแบบส่วนมากเขาจะปั้นน้ำหนัก เขาจะมาโครงสร้างดีโครงสร้างใหญ่รอน้ำหนักเพิ่มได้อีกจากผอมๆซีดๆของเขาอะนะน้ำหนักเพิ่มได้อีก นะครับผม นะ เอาเป็นว่าวันเปรียบนะเราจับเขาหนักเท่าไหน สมมติว่าเราจับแล้วเขาอยู่ประมาณ3โลนี่แหละ ไอเราก็3โลแต่เราไม่ได้ทำน้ำหนักไปเราไม่ได้เก่งเท่าเขาไงสมมติว่าสำหรับมือใหม่นะไม่ได้เก่งเราจับขึ้น3โล ประมาณนั้นเขากับเราหนักเท่ากัน นะครับแต่เขาโครงสร้างดูโครงสร้างเหมือนจะรับน้ำหนักเพิ่มได้อีกอยู่นะโครงสร้างใหญ่อยู่เราก็ชวนเขาตี3โลนั่นแหละ หน้างานไม่เกิน3โลจบ แน่นอนเขาไปเปรียบสัก10วัน20วันค่อยตีก็ได้ไม่เป็นไร นะครับเปรียบ20วันนี่มันจะเพิ่มน้ำหนักได้อีก3ขีด4ขีด เปรียบ15วันเนี่ยน้ำหนักเพิ่มได้อีก แน่นอนเขาเพิ่มไม่ได้หรอกวันตีให้มันอยู่3โล นั่นแหละครับรับรองล็อกไว้เลยนะครับ นะ ล็อกไว้เลยเขาตีด้วยเขาตีไม่ตีด้วยไม่เป็นไรนะครับเราต้องทานเหลี่ยมตรงนี้ถ้าเราเปรียบไม่เก่งเราชวนขึ้นน้ำหนัก แต่ถ้าเราเปรียบไม่เก่งเราหาไก่ห้อยกระเดือกคอมาตีสำหรับพม่า สำหรับไก่เชิงเราชวนขึ้นน้ำหนักเลย เนาะ โอเคนะครับตามนี้นะครับความรู้เล็กๆน้อยๆที่ผมมีนะครับไม่เก่งเท่าเขาเราก็พยายามหาทาง สู้เขาให้ได้นะครับ สวัสดีครับ